นี่นี่ซอมบี้
โอ้คุณ คุณ ก็พีทไปเรื่อยแหละ
พีดีซอมบี้
ยอยอ
สองตัวเลย
ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
creeper ครับ creeper คุณ
เอาละ อ่าเสียงอยู่ใกล้ๆ
ชิปหายแล้ว creeper
ตอนนี้ผมจะอัดแบบ สอง channel นะมันมี channel อีก channel หนึ่งคือ channel เพื่อนผม แล้วก็นี่ channel ผม
ผม Cgames TV นะผมตอนนี้
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ description ครับผมให้ไว้ในด้านล่างแน่นอน เดี๋ยวผม
อ้าว what
ทำไมมัน lag จริงเลย
คุณอยู่ไหนวะ
ข้างบนน่ะ โอเคเนี่ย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 ไปไหน
คุณอยู่ไหนมึง
เดินมาเดินมา คุณมองหน้าขึ้นอ่ะ มานี่มานี่ไปไหนไปไหนไปไหน
ไม่เห็น
มานี่มานี่มานี่มาตรงที่แบบมีเพชรอ่ะ หยุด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  หยุดหยุดมองหน้าขึ้นเออเนี่ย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 
อ๋อ อ๋อรู้แล้วละ
ต่อขึ้นมาต่อต่อขึ้น
ตอนนี้คุณขุด
อาจจะได้ยินเสียงพัดลมก็ ขออภัยเพราะว่าของผมพัดลมไม่แรงที่หาย
เด็ก โด
อ้าว
เดี๋ยว ขุดมาโอ้โห ยังไม่นะ เก็บ เก็บ
อยู่ดีสิบแปดวัน ไปทำ
ของเยอะ ของเยอะ
อ้าว
หึ อะไร
เป็นคุณโด
ผมเลยไม่ได้เอาเลย เลวีนับ เจอเลวีแล้ว ตอนนี้คุณเผาอะไรอ้าว
ลงลง
ลงด้วย อย่างเร็วครับ เอา
คุณคุณไปไหนไปไหนมานี่ขึ้นมา มา ไหน
ใจเย็นดิคุณใจเย็น
ไหนวะ ทางนี้เลย เฮ้ย สวยแล้วทางกลับตรงไหน คุณ
ไม่รู้
เอา
ขึ้นง่ายๆคุณขึ้นมา
อืมทางนี้ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้หรือเปล่า เวรกรรม กลับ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 
มันมันแหลกยังไง
ทำไมคอมผมพัดลมมันแรงจังวะ
ทำไมแหลก
ทางนี้ดีกว่าทางนี้ทางนี้ ผ่าน
ขี่ช้างเนี่ย
อ๋อ
ไอ้เค
ผมจำได้
รถช้างขึ้นมา
ผมลงมา ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็วนมาที่เดิมทำเพื่อ
อะไร
creeper
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่วิ่งละ เนาะ
เดี๋ยวก่อน ติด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  อ้าว
ผมก็ได้เล่นไป <laughs> นานมากครับเล่นไปเยอะเลยไม่ได้อัด ชีวิตนี้มีแต่ creeper จริงๆครับจริงๆครับไม่ได้อัด
นี่มีแต่ creeper
creeper โคตรเยอะ ผมผมเปิดฉาก
เอ
เจอคนแรก
เอเอ เอขึ้นแล้ว
ไหน
พี่นะขึ้นแล้ว
อ๋อผม ผมขอเอามาเลย
อะไรอ่ะ ขึ้นจะ อันนี้ผมว่าเร็วกว่าเยอะเนี่ย เนี่ยผมคุณตามมาตอนแรกที่ผมบอกว่า
ขึ้นได้เหมือนกัน
งอนว่าอะไรตามมา อย่าลงลาวานี่ขอเก็บไว้แล้วกัน
อุด
ไม่รู้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อุดแป๊บ
แง่
ด้วยเสียง
หรือเปล่า อย่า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  อันนี้อันนี้
เดี๋ยวขอทำ เอ้า <laughs> sorry แล้วจะลงมาทำไมเนี่ย เฮ้ย ลงมาสัก นั่นไงเขาละ creeper ที่นี่มีแต่ creeper จริงๆ
บอกแล้วแบบซีดนี้มีแต่ creeper อ่าจริงด้วยตอนที่ผมยังไม่ได้อ่านผมไปเจอเออเขาเรียกว่าอะไรเพชรมาประมาณสองกอง อยากได้ซีดไหม
เออลืมให้ดู
ใครใครอยากได้ซีดใครอยากได้ซีดคอมเมนต์เลย คลิปหน้าก่อนนะ
ใช่ เพชรเยอะครับ
เอาหน้าก่อนนะ เดี๋ยวค่อยแจก
ทางออกอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนเซ่รอกันหน่อย
คอมก็ไม่ได้ซื้อนะคอมใหม่ ไม่ซื้อเลย
คอมผมลงตอนแรกเอ๊ะ
คอมผมกากนะไม่ใช่คอม
โน้ตบุ๊กเลย
กากมากจังหวะนี้โคตรกาก เฟรมสิบหกครับจังหวะ
ก็เนี่ยครับ ก็เนี่ยทางออกตรงเนี้ย
ทรมานเนาะ
แล้วก็มาทางนี้
ก็ไม่ไม่มีไม่ก็ไม่ได้ซื้อ ไม่มีด้วย
ตอนแรกคุณจำผมได้ไหมที่ผมพูดอะ อะไรที่ผมบอกว่าอยากอะไรนะ อยากเจออาบาดอนอะ
นะเจอเหรอ
เนี่ย
ไหนอะไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นมันเห็น เย็ด เย็ดโคว่า เจอแล
เฮ้ยคุณระวังแมงมุมนะแมงมุมพิษนะแมงมุมพิษนะ
้ว กูไปละเจอ creeper ด้วยอีกละ ชีวิตนี้มีแต่ creeper ผมว่าขอกลับบ้านไป
เป็นไงครับที่ผมเจอเป็นไงครับ
ผมชอบครับตรงนี้ ปอดคอดได้ปะ ปอดคอดนะ
ระวังแมงมุมนะคุณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอเฮ้ยผมจะทำธนูได้ละ ปอดคอดแบบ เดี๋ยว part หน้าเนาะคุณเนาะหรือหรือเปล่าดิ
เฮ้ย เดี๋ยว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 
อะไรคุณ
ลงมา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 
เดี๋ยวผมขอ อ่าทำได้แล้วนะครับ คุณอยู่ไหน
Creeper ครับ
และก็ขออภัย
ลุ่มลูกข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เท้าคุณอะข้างล่างเท้าคุณอะ
อือหือ
อยู่ในปล่องนั่นน่ะอยู่ในปล่องนั่นน่ะ
ไปละ ผมตีมันแล้วเมื่อกี้หนึ่งดอก
ผมว่านะเราน่าจะ ตั้งแคมป์ตรงนี้ จบปะขึ้น ขึ้นไหน
ไปคุณนำ
ผมขออัดคลิปละสิบหกนาทีแล้วกันเพราะว่าเน็ตบ้านผมมัน
ผม
เน็ตกากน่าดู
เน็ตกากไม่ใช่เน็ตดิกล่องรับ
ก็คงจะนะ
Wi-Fi
ไม่น่าจะใช่เน็ตดีกว่า
เป็นกล่องรับ Wi-Fi อะไรไม่รู้
เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าแบคทีเรียแล้วกันที่มันผ่านวิบปั๊บ เดี๋ยวมันจะช้า
ไม่ใช่ไปไทยเรือละตอนนี้ อ้าว
บล็อกขยะ
เต่าแล้วตรงนี้ เต่ามาแล้ว
บล็อกขยะ บล็อกขยะครับ ฝากเก็บไว้ด้วย
คือจะทำไม
ตอนนี้ก็ กี่นาที
เช้าพอดีหรือเปล่า
เย้
เนี่ย บ้านก็ไม่
บ้านก็
ไม่ได้สร้างเลย
ประมาณนี้แหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว จะช้างความจิตช้าง บักแหลก โน้ตบุ๊กแหลกมาก โน้ตบุ๊กประมาณ
อยากเล่นเซิร์ฟอ่ะ
ผมลองดูแล้วว่าโน้ตบุ๊กผมเกี่ยวหกปีครับ
เกี่ยว
คุณว่าข้างหลังมันเขียนว่าสองพันสิบสามหรือสิบสองอะไรไม่รู้
เฮ้ยคอมเอาคอม
อะไร
ร้อนมากครับในวันนี้ บอกได้เลย
เล่นไปลืมอัดเนาะ
เพราะว่า
กี่นาทีไม่รู้นะตอนนี้อัดละ ผม
ก็หวัง ตอนนี้ผมจะบอก
ผมขอดูแป๊บว่าหนึ่งนาทีเอาแปดนาที สามสอง
แปดนาทีแล้วเหรอ
ใช่
ตอนนี้อุณหภูมิของผม ซี พี ยู Core ที่ศูนย์ที่เจ็ดสิบสององศา อันที่หนึ่งอยู่ หกสิบห้า
ผมอยู่ที่ เอ พี เอส อยู่ที่สิบสอง คุณล่ะ
ของผมที่ห้าสิบ ค้างเลย
ต่างมากเลยผมสิบหก สิบสอง สิบห้า สิบเจ็ด
ไม่เป็นไรครับมันมีสอง channel ไปดูกันได้ description เดี๋ยวให้นะครับ
channel กลางๆนะ ไม่ค่อยรวยอะไรคนเราก็ไม่คนจน
อยากทำอยากทำเล่นๆ
channel เหมือนคนอื่นบ้างนะ เล่นแล้วสนุก
อยากทำเล่นๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใช่สนุกดีเดี๋ยวคนอื่นทำอ้าว อ๋อเดี๋ยวขอเก็บเดี๋ยวขอทำ
อยาก
ไหนวะ
อะไรนะ ต่อมา
ธนูธนูธนู โบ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  เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดผิดผิดผิด คุณผมลืมว่าธนูมันทำยังไงวะ อ๋อผิดผิดผิด ธนูยังทำไม่เป็นครับ ไม่เก่งนะครับไหมครับ
<laughs> ทำทำ
ผมมอบให้กับคุณนี่นะครับ ผมไม่เก่งเท่าไหร่
อะไรวะ
ทำธนู
เรื่องการทำบอกได้เลย
คุณเอาไป
ทำไม่เป็น
อะไรมา ขึ้นมา
ก็เนี่ยธนู เอาแล้ว ถ้าคุณยอมของขวัญให้เฉยเลย เพื่อ
ใช้ได้ใช้ได้
เพื่ออะไรเนี่ย
เว้ย แหลกแหลกแหลกใจเย็น
ว้าว
คนเล่นกี่ชั้นน่ะ
ผมละ
ผมให้เจ็ดนะ
แปด
ผมให้เจ็ด
เพิ่มเพิ่มอีกเหรอ ผมแค่สิบนะ
เพราะว่ามันจะได้ไม่ลดผมผมไม่เอาละ มันแหลก
ผมแค่สิบนะ
แหลกชิปอ่ะผมจะใส่ resource pack ทำไมเนี่ย What
Watch
แรกๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ
ของผมอ่ะ
resource pack ก็เป็นของเตอร์ซิโร่คิงเนอร์ ของพีซีนะครับ เดี๋ยวเออ
เออ
ของพีซีนะครับไปดูในคลิปได้นะครับเขารีวิวอยู่ แต่ผมลืมละอะไรลิงก์ไม่ลืมละลิงก์อะแต่มันก็มีอยู่ในคลิปนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาบุญบล็อกอะไรเนี่ยเราน่า
ใช่
เราน่าจะไปตัดไม้นะครับอันดับแรก
ไม่ใช่อันดับแรกละ
อะไรนะ
แรกคลิปหายเลย
ไก่
แจ้แจ้
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟันไก่ตายเลยเหรอ
เอาอะไรเอาเอาอะไรเอา
อันนี้สี่ attack อ้าวไก่สี่ไก่มีเลือดประมาณสี่
แอคอะไรอะ pickaxe pickaxe หินเหรอหรืออะไร
แอ็ก ผมมีแอ็ก diamond นะ
pickaxe มันแรงเหรอวะเจ็ด เจ็ดแม่ง ไม่ต่างกับมีดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันจู่ๆมันก็
เฮ้ยไม่ใช่เจ็ดดิ <laughs> pickaxe อะไรเจ็ดก่อน
พี่แอ็กบ้า
นั่นเพชร pickaxe สี่ก็ อะไรนะ มีด มีด stone มีดหินอะ มีดหินห้าเฮ้ย ไม่ได้เปิดมันเลย
เอ๊ะเกือบเกือบเกือบ
อาทิตย์แล้วไปแล้วอาทิตย์ลาก่อย
ปรับประตู
เฮ้ยคุณลืมไปเพราะผมมีผมมีนี่อยู่นี่แหละคุณคุณคุณ ผมมีแร่ ผมขอเผาด้วย
ไม่
หนึ่งแท็กนะครับผมใส่ หนึ่งสแต็กหนึ่งแท็ก บ้านเล็กๆเรียกว่า กระท่อม
ก็ดู แล้วผมก็มาทำบ้านอะไรอย่างเงี้ย เพื่อ
เดี๋ยวผมขอนอน save แป๊บนึงนะครับ อ้าว อ้าวเป็นอะไรเป็นกระท่อม
นี่บ้าน
กระท่อมเล็กๆเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไม
เปิดไปดิ นั่นแหละ
ประตูตั้งสองบานนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหนีบผม
ปิดปิดปิด
ประตูหนีบตายนี่อะไรฮะ
ในประตูสองบานเราจะได้ปลอดภัย คุณจะใส่เชื้อเพลิงไปเยอะละ
พกเหล็กนิดๆ
ผมว่าอะไรบ้ามันอึดอัด
ตายตายตายอีกอันอีกแล้ว
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อันนี้คุณข้างเลย
เฮ้ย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 อย่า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 
อะไรอะไรอะไร อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper อยู่นอก
อืมอ่ะอย่าตีดิคุณคุณอย่า ไม่
ตัดบ้าน
ไม่นะ
creeper อย่าพัดลมมันใส่ผม
โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะ เร็ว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 เอาของใส่ก่อน
เอาไปเลยผมให้ เอา โอ้เลยโคตรเยอะเลย ชิป เอาไปหนึ่งอัน
แอปเปิลมาแล้ว โอ้ไม่นะอืม
<laughs> บ้านสุดยอดครับบ้าน
อืม
บ้านแค่
creeper creeper ผู้เล่น
มันจะพิมพ์ทำไม นะ
เล่น อันดับนี้คือผมสร้างโปรแกรมไม่ สิบหกนาทีให้มันตัดแบบแบบแบบไม่เป็นไรช่าง
เขาเล่นนานแล้วใช่ปะอืมครับ ก็เลยอะไรอัดแป๊บเดียวใช่ไหม เราเล่นนานแล้วไม่ได้อัด
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนไปเล่นเซิร์ฟเวอร์มั่ง แต่ว่ายังปรับไปดูดูก่อน
แต่ผมไม่อัด
ตอนนี้ขอทำทำกระจกก่อน
แหลกที่ไหนเลย แหลกมากตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ขอทำกระจกก่อนแล้วกัน
สกินก็สตีฟนะครับ นี่สตีฟ
เยอะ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 
สตีฟดีกว่า ง่ายดิ
จริง
อยากสตีฟมาครับ
กระจกครับกระจก
เดี๋ยวกาครับเงินก็ไม่มี เก็บเงินสมัครไอดีแท้ได้ปะ คุณเก็บอ่ะ
คุณออกข้างนอกดิ
ทำไม
อยากเห็น เรามาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เท่ โอ้ย กินผมบัก นั่นครับ
skin คุณ bug เออใช่ใช่ผมเล่นข้างๆนี่หว่าผมเล่นข้างๆคุณ
คุณ คุณโชว์โชว์หน่อยดิ
ผมไม่ค่อยดู
ไอ้สามตัวข้างบนนั่นน่ะ
นะ
ซูมดิว่าซูมอะผมจะทำ
อ๋อแต่ผมแหลกนะครับ ยอชีวิตยอมันสิกลาติดิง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  นะครับ mission จะ complete ไหม complete ไหม
เฮ้ยมินิมินิมินิซอมบี้
โอ้คน คน complete ไปเลยแหลก
มินิซอมบี้
ยอสิยอ
สองตัวเลย วิ่งไปวิ่งไปวิ่งหลังเลย เร็ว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 ข้างหลังอีกสามสี่ตัวโอ้โหจังหวะนี้ โอ้ไม่ไหวหรอก
โอ้มาทั้งตระกูลครับญาติพี่น้องชาวไฟ เอาดาบแพกดาบแพกดาบแตกแล้วเอาภาษาเหนือเอาแล้ว
ดาบแหก
ภาษาเหนือผมออกเดี๋ยว ขึ้นดาบผม แตกแล้ว ได้เปิดฉากแล้วครับคุณเฮ้ยผมเจอเอเดอร์แมน
โอ้ นะ ไม่เห็นมี
นี่ไง นี่ไง
แล้วดาบคุณล่ะ
คิดอ่าไม่คิด ผมจะติดคิดที่ข้อครับ ผมขอ go to the home นะครับ go home ดีกว่า คุณ
พอ
คุณ get back ด่วน get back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  เจ๊เจ๊
โอ้กินโชว์
โอ้โห ผม เนี่ยซอมบี้เลยครับจังหวะนี้ โอ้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 ไป
เข้าไป
ที่มันแค่จริง
ใจเย็น ไม่ไหวไม่ไหว
ได้เพิ่มเปล่าวะมาเพิ่ม อ๋ออังเกอร์
คุณดูดิที่กล่องยังไม่มีอ่ะที่เก็บกล่องยังไม่มีเก็บไว้อ่ะ เนี่ยผมต้องไว้อย่างเงี้ยกล่อง
บ้านนี่สุดยอดครับ กระท่อมเล็ก
เล็กๆลกๆเอารอก็ได้
ๆมหาโลกแห่ง
ครับ
นอนไม่ได้ได้ เตียงมีอันเดียว ผมมีที่หนึ่งอะที่อุดมสมบูรณ์อะผมบอกว่าไปมาแล้ว เป็น ไบโอมหิมะนะครับหิมะนะ จะเยอะไปไหนครับแร่ diamond นะครับหนึ่งสองเมตรหรือเปล่า คุณ diamond ทำไมมันมีสองเมตรอ่ะ
ผมผมขุดมาแค่นั้นอ่ะ
ที่เราขุดอ๋อทำ pickaxe ผมก็งงจริงๆเอาคุณไปไหน
อืม อืม
คุณ creeper
ไหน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  what the อืม
creeper อยู่บ้าน
what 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 what
อ้าว
อืม
มันอ้าวคุณคุณ creeper ผมออกไปไม่ได้แล้วตั้งวันนี้ครับ
ทำไม
creeper creeper เอาแล้ว creeper อ้าว บูมได้ไกล คุณธนูเต็มตัวแล้วออกไหม
โอ้ยโอ้ยเมาส์ spin เมาส์ spin มี spin head right round right round ที เอฟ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  the fuck the fuck what the fuck ชิบหาย
ผมอยู่บ้านรอนี่ ผมแหลกอะไปไม่ได้เลย ยอมนะความแหลก
ผมเมาส์ spin ครับไม่ part นี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ถือว่า
มีแต่ creeper
ถือว่าเป็นคลิปแพ้แล้วกัน
creeper creeper ชาว creeper ชาวไหมครับนะ
ไม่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  โอ้โห
ธนูเต็มตัวครับเอาธนูมาฝาก ธนู
อุ้ย
เอาละเอาละ เช้าวันใหม่ของมันวันที่สามแล้วก็ ไก่กับขันเลยครับ กี่กี่นาทีแล้วตอน ผมไม่มีลูกธนูหรือ หรือเปล่า
เนี่ย
แต้ม แต้ม โดนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ให้รู้ว่าอะไร สเกลดีกัน
ดอก
สเกลนี่ <laughs> มองเท่งนะฮะ
มองเท่ง อ่าเก้าเก้า คิดแถมนะเนี่ยคิดแถมนะเนี่ย
หรือจะอ่ะ อินแถมมันต้องทรง เมือง ขุดเจอเลวีนด้วยเธอเจออะไรแล้วอาบาดอนเหรอ ทั้งเลวีนอาบาดอนอาบาดอน
โอเคแถมแถมปั๊บจบป่ะ
บายนะครับ
ไปไป
แค่นี้ครับแหลกมาก อย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องการซีและ
ครับหยุดอัดแล้วหยุดอัดแล้ว
ช่องผมนะครับ <laughs> ไปละ